กูไม่ติดเล่นแล้วนะ
ฟอนเพื่อนหน่อยฟอนเพื่อนหน่อย
กูไม่ติดเล่นแล้วนะ
กูชุบไอ้
เตียรู้หมดอะตอนเนี้ย
ชุบเพื่อนหน่อย
ใครท้าทายมีดอะ
ปิดตัวชุบหน่อยดิตรงเสา
กูไม่ติดเล่นแล้วนะ กูไม่ติดเล่นแล้วนะ
มีคมเปลี่ยนของมีคมเปลี่ยนของ
ยังไม่ติดครับ
ไอ้พาร์
ไม่ตีแล้วด้วย
เขาบอกยังไม่มีเงินพี่อะไรนะพี่
มึงเดินตื่นไอ้เหี้ยแบรี่เนี่ยไอ้พาร์
วันนี้เอา
ฮัลโหลมีใครไม่มาไหมเนี่ยธนาคารอ่ะคนอย่างน้อยเลย
อะไรนะเอาหมวกฟางไปคืนเขาเขาให้
มันราคาเท่าไหร่วะแฟง
เขาให้ยืมมานานแล้วไม่รู้เนี่ยเดียวเดียวหลายวันแล้ว
กี่บาทอะพี่
ไปใส่ได้เลยนะพร้อมยัง
เอ้ยเดี๋ยวหลังอันนี้แล้วกันพี่
เอ้ยมีใครยังไม่ถึงไหมนี่
ใส่เลยนะ
ค่าไหนค่าไหนนะเว้ย
ล่างคุยอะไรอยู่ข้างบนนะพี่เป๊ปคุยพี่เป๊ปไปถามราคาหมวกฟางเขาไหมเดี๋ยวพี่กลับมาก่อน
เริ่มแล้วพี่เป๊ป
โมชิโมชินะเนี่ยกินโมชิ
เล่นเลยเล่นเลย
มาไป
โอ้เป็นกูอีกแล้ว
กล้องจับกล้องหน่อยจับกล้องหน่อยพี่ผมจะเปิดแล้วจับกล้องหน่อย
กี่รอบก็โดนกระสุนเนี้ย
เล่นก่อนนะครับ
มาเดี๋ยวสุภาพ
กูไม่ติดเล่น
เฮ้ยมีแจ็คด้วยกัน
กูไม่ติดเล่น
ตายวะน่ะไอ้จุดตายใช่ไหมใช่
ตายผมไม่ตายพี่ผมไม่ตาย
กูไม่ติดเล่นแล้วนะ กูไม่ติดเล่นแล้วนะ
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
กูไม่ติดเล่นแล้วนะ
ฟอนชุบเพื่อนหน่อยฟอนชุบเพื่อนหน่อย
กูไม่ติดเล่นแล้วนะ
กูชุบไอ้
เตียรู้หมดอะตอนเนี้ย
ชุบเพื่อนหน่อย
ใครท้าทายมีดอะ
ชุบเพื่อนเจ๊ชุบเพื่อนหน่อยเจ๊ชุบเพื่อนหน่อยครับชุบเพื่อนหน่อย
ชุบสุพรรณแล้วชุบสุพรรณแล้วชุบสุพรรณแล้ว
ปิดตัวชุบหน่อยดิตรงเสา
กูไม่ติดเล่นแล้วนะ กูไม่ติดเล่นแล้วนะ
มีคมเปลี่ยนของมีคมเปลี่ยนของมีคม
จุบลุงอาคมนะจุบลุงอาคมมานะ เจมผมจุบลุงอาคมมานะ
ได้ชุบใครไม่รู้อ่ะเกงทองอ่ะ ไปชุบพี่ชิโร่เอง
โอ้ ใครมันคึงอยู่วะ
มีดออกมีดออก มีดออกไม้เข้า โมดิ
ช่วยไปจบกูช่วยไปจบ กูช่วยไปจบ
โมโม
กับ10ได้
เอ้ยชุบพี่เวลาชุบพี่เวลาพี่
ให้มีดออกไม้จะเข้ามีดออกไม้จะเข้า
ชุบพี่เป๊ปยังพี่
โมโม
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบคนอื่นหน่อยพี่
ชุบแฟงนะชุบแฟงนะแฟงนะ
ไอ้ปืน
ชุบให้ชุบให้น้องชุบให้เองก็ได้
พี่ชุบ
ปืนมาเก็บเป่าดิ
จะชุบ
ไอ้ปืนมาเป่าปืน
ชุบแล้ว
ที่งานมาปืนที่งานมา
ชุบแต่
เลข
มันต้องมีการ
6 4 1ไปต่อเลย
โอ้ผมนอนอย่างนานอ่ะชีวิตเดียวอ่ะพี่หาน
ไปบุกต่อ6 4 1
ต้องชุบเขาไหมน่ะ
เลี้ยให้เขาครับ
ไปต่อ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 
แล้ว
ไปเดี๋ยวพี่เฝ้าปืนให้เดี๋ยวพี่เฝ้าปืนให้เข้าไปพี่ดูให้
กินอาทานไว้หน่อยกิน
แฟงขยับบอดี้
รถใครอ่ะสีดำอ่ะใครไม่รู้อ่ะ
2 2 3ปื๊ด2 2 3
โอเค ไปพี่ไปด้วย